เคยมีรายการเมืองไทยวาไรตี้หรืออะไรก็แล้วแต่ลองเอาออกซิถอดไปแล้วมีรายการอะไรตรงนี้หรือไม่อย่างนั้นบอกว่าเอาเรายังทำรายการอะไรไม่ได้เนี่ยฮุกสัญญาณจาก astv ไปสักบางรายการซิเอายามเฝ้าแผ่นดินเนี่ยลองฮุกไปซิ เขาไม่กล้า ไม่กล้า รายการวิทยุเนี่ยคำแทนที่ก็จะบอกว่าเอาช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเนี่ยไอ้เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยหลังจากข่าวภาคบังคับแล้วเนี่ยจนถึงแปดโมงครึ่งช่วงรัชเอาเนี่ยให้มีคนนี้คนนี้นี่มาทำรายการ ช่วงตั้งแต่สี่โมงถึงทุ่มเนี่ยลองให้คนนี้คนนี้ทำรายการเสร็จแล้วไอ้เทปเหล่านี้นะส่งไปให้เหล่าบรรดาวิทยุชุมชนที่ในต่างจังหวัดที่เขาเองเนี่ยไม่เห็นด้วยระบอบ thaksin เนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้นะพี่เคยคุยกับพวกเขานะ รออยู่แล้วขอให้เทปไปเถอะเขาจะเปิดให้
หลายพันสถานี
เออรวมทั้งหอกระจายข่าว
ครับ
นะที่แล้วก็ไอเสียงตามสายของเทศบาลแล้วหอกระจายข่าวที่มีลำโพงอยู่บนต้นมะพร้าวอ่ะนะเขาก็รอที่จะเปิดอยู่ รัฐบาลนี้ไม่กล้าทำตกหล่มของการกลัวแทรกแซง
แต่ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้รับความร่วมมือในด้านการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในด้านนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า ข้า <coughs> ราชการเขามองว่ารัฐบาลนี้อยู่อีกไม่ถึงปีใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นเกิดปัญหาเกียร์ว่างกัน
อีกไม่ถึงปี
ปัญหาคือว่าครับ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าข้อหนึ่งรัฐบาลจะทำอะไรบ้างมียุทธศาสตร์อะไรเนี่ย ต้องไม่ลืมนะครับว่ารัฐบาลนี้มีอายุแค่หนึ่งปีความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยมัน
ฉะนั้นฉะนั้นมุมหนึ่งถึงต้องถึงต้องอย่างอาจารย์ว่านะคือผมคิดว่า
คงจะลำบากเหมือนกัน ครับ
คืออย่าไปติดกับวาทกรรมไปแทรกแซงนี่นะแทรกแซงนี่มันมีหลายแบบถ้าแทรกแซงในระดับที่ถูกพิสูจน์ได้ว่าเป็นประโยชน์กับพับลิกกับสาธารณะเนี่ยไม่มีใครเขาว่านะ
อืม
ปัญหาคุณ thaksin แทรกแซงแล้วแล้วเอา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 ผลประโยชน์ของพรรคไทยรักไทยเข้ามานะฮะไปโฆษณาชวนเชื่อรัฐบาลโดยไม่มีเหตุผลแต่ถ้ารัฐบาลนี้จะปล่อยให้คตสมาเจอพบปะประชาชนสัปดาห์ละ
นั่นเป็นจุดประโยชน์ของเขาอืม
สองถึงสาม ชั่วโมงทำไมจะไม่ประโยชน์ผมคิดว่าชาวบ้านก็คงอยากรู้นะฮะว่าคุณ thaksin โกงตรงไหน ทั้งสองฝ่ายเราคงอยากรู้นี่นี่ไม่ทำเลยนะฮะเพราะไปติดหล่มอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันเกินเหตุไปผม
ถามจริง ถ้าเกิดว่าวันเสาร์เนี่ยมีรายการรัฐบาลพบประชาชนนะ แล้วเปลี่ยนรัฐมนตรีมาคุยตามเรื่องเพื่อไม่ให้มีภาพว่าเฮ้ยนี่มันเป็นรัฐบาลคนเดียวอีกแล้วเหรอสุรยุทธ์พูดคนเดียวอีกแล้วเหรอ วันเสาร์เนี่ยวันนี้อยากจะพูดเรื่องพลังงานเอาปิยสวัสดิ์ออกมา วันนี้อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเอาหม่อมอุ๋ยออกมาวันนี้อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสามสิบบาทเอาหมอมงคลออกมาก็เปลี่ยนกันมาได้ ส่วนคมชนั้นเนี่ยเนื่องจากคมชเป็นคนตั้งตั้งคตส
ครับ
ก็มีรายการวันอาทิตย์ก็คือว่าคมชรายงานประชาชนถามว่าประชาชนจะด่าเหรอ
ทุกสัปดาห์ ครับ
ไม่ด่า
นะฮะ
เขายอมอยู่แล้ว
มันคือคือมันไม่ได้ไปโฆษณารัฐบาลอะไรคือเอาความจริงมาพูดกัน ใช่ไหมแล้วทั้งสองฝ่ายก็จะได้ใช้พิจารณาว่าคุณ thaksin เป็นยังไงแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าคตสต้องมารายงานกับหนังสือพิมพ์นะ
อืม
หนังสือพิมพ์ขยันลงก็จริงแต่ถามว่าคนสักกี่ล้านคนถึงห้าล้านบาททั้งประเทศจะอ่านหนังสือพิมพ์
มันต้องได้ออกทีวี
นะฮะต้องใช้สื่อทีวีเท่านั้นนะฮะ
มันต้องออกในทีวี มันต้องออกช่วงอย่างช่องเก้าเนี่ยมันต้องได้ออกไอ้คุยคุยข่าวสมัยก่อนเนี่ยนะหรือรายการถึงลูกถึงคนสมัยก่อนเนี่ยมันต้องในช่วงนั้นเลย อย่าลืมนะเวลา thaksin ครอบงำความคิดชาวรากแก้วรากหญ้าเนี่ยนะเขาใช้เวลาครอบงำทุกวัน
ครับ
นะฮะแล้วก็เวลา prime time
แล้วเขามีเขามีหลายคนมาเล่นด้วยนะอาจารย์นะไม่ใช่แค่คุณ
แต่ตอนนี้พอ หลายคนด้วย
thaksin คนเดียวแล้วเล่นเป็น
ถูกต้อง อ่าแต่ของ
เล่นเป็น
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
เรานะ
นะฮะหมุนเวียนกันมาไม่ซ้ำหน้า
อ่าแต่ของเราตอนนี้พอจะได้แก้นะ ได้หกโมงเช้า
ครับ
ของสยามวันนี้
สยามเช้านี้เชียว
ได้สิบเอ็ดโมงอ่ะสยามเช้านี้สิบเอ็ดโมงได้ของพี่ วันเดียว
ครึ่งชั่วโมง
มันไม่ทันกัน
แต่ของเขาเวลายัดเยียดข้อมูลของเขานี่ยัดเยียดข้อมูลนี่ได้ prime time
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
อ่า
ถึงเรื่องถุงคนเนี่ยชั่วโมงครึ่ง
ครับ ไม่นับไม่นับบุคลิกของผู้นำอีกอย่างคุณ
ถูกไหม
thaksin เนี่ยสละฉลาดที่จะปั้นข่าว
อ่า
นะฮะหรือว่าเปิดประเด็นใหม่ๆเช่นซื้อลิเวอร์พูลเป็นเรื่องได้ยังไง เป็นเรื่องอยู่เกือบครึ่งปีนะฮะคุณ
แล้วเมื่อ
และสื่อ
เติมศักดิ์
กี้ไง
รับลูกด้วย
อาจารย์
ที่พี่ยกมือไหว้ก่อนไงบอกถ้าเกิดพลเอกสนธิและท่านสุรยุทธ์รู้ว่าหนึ่งท่านพูดสู้ thaksin ไม่ได้หรือสองท่านมีความรู้สึกท่านมีเกียรติเกินกว่าจะมาคลุก ตั้งซอสคนอื่นสิครับ
ก็ให้ ก็ให้คนอื่นฮะ
เราพร้อมครับ
ผมผมผมกลับไปที่คำเชิญชวนผ่านคุณนพดลนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
สื่อในประเทศเองควรจะมีท่าทียังไงกับคำเชิญชวนนี้ อันในสายตาของสองท่านนะ
คือเรื่องคุณนพดลนี่ผมคิดว่าก่อนอื่นเลยนะฮะผมเห็นด้วยกับสภาทนายความนะผมคิดว่าล้ำเส้นบทบาทของทนายไปแล้ว
อ่า
นะฮะผมคิดว่าต้องชัดๆว่า
ตอนนี้ก็เป็นพี อาร์ Agency แล้ว
อ่าฮะนี่เป็นพี อาร์ ไปแล้วนะฮะสองก็คือ ผมคิดว่าคุณนพดลมีสิทธิ์จะพูดนะแต่ผมผมคิดว่าเป็นวิจารณญาณของสื่อ
ที่จะไม่รายงาน
ที่จะไม่รายงานนะฮะแต่ผมผมคิดว่าเรื่องนี้ผมเห็นด้วยจริงๆเห็นด้วยคมชเรื่องขอความร่วมมือแต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่เรียกไปแล้วบอกว่าทำมาใช้ผมจะใช้เองมันมีวิธีอื่นนะ
ถูกต้อง คือทหารเขาพูดไม่เป็นต้องเข้าใจเขา
อาจจะพูดไม่เป็นนะฮะฉะนั้นผมคิดว่า
แต่พี่ว่าเจตนาเขาไม่มีอะไรหรอก
วิจารณญาณของสื่อนี่สำคัญนะปัญหาคือ สังคมไทยเนี่ยวิจารณญาณมันน้อย เพราะเรามีหมวกกันหมดสื่อนี่ใครรับใครใคร support อยู่
อืม
นะฮะสื่อนี้เป็นกระบอกเสียงใครอยู่ จับได้หมดนะฮะโดยเฉพาะนักข่าวนะนะแล้วผมคิดว่าห้าปีเนี่ย กระบวนการทำงานกับนักข่าวของคุณ thaksin ก็ทำดีถ้าระดับโครงสร้างใช่ไหมอาจารย์ถ้าระดับโครงสร้างก็
อิหมีพี่มัน
แทรกแซงโดย ad โฆษณาถ้าระดับบุคคลก็ ขยันจังพวกรัฐมนตรีขยันเป็นประธานงานแต่งให้นักข่าว นะฮะไม่ไปเองก็ใส่ซองให้บ้างห้าปีคุณเติมศักดิ์อาจารย์ต้องนึกนะฮะ
อิมหมีพี่มัน
มันมีพี่มาทั้งนั้นนะฉะนั้นหลายคนกว่าจะใช้ดุลใช้วิจารณญาณเป็นนี่ปีหนึ่งผ่านไปแล้วนะฉะนั้นผมจึงจึงคิดว่าไอ้เรื่องวิจารณญาณจากสื่อในสภาวะแบบนี้เนี่ย ผมไม่อยากคาดหวังนะถ้าพูดตรงๆนะอาจารย์นะผมคาดหวังความตรงไปตรงมาจากรัฐบาลคมช
พี่เนี่ยนะ
สั่งไปที่ช่องสิบเอ็ดได้ไหม
ครับ
นะปรับผังใหม่อาจารย์ว่าผมว่าไม่ใช่เสียหายที่คตสปปชจะมารายงานประชาชนมันเป็นประโยชน์สุวรรณภูมิ
อ่า อ่า
สึกหรอตรงไหนต้องซ่อมตรงไหนเป็นประโยชน์นะฮะ
มันต้องได้ออกทีวีกับออกวิทยุพูดง่ายๆอยู่ในหนังสือพิมพ์นี่ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
มันต้องได้ออกทีวีนะฮะ
พี่มีความรู้สึกว่าณเวลานี้เนี่ย คมช.ก็ดีรัฐบาลก็ดีต้องคิดว่าตัวเองคือองค์กรองค์กรหนึ่งที่สามารถจ้าง พี อาร์ Agency ได้ แล้วเวลาที่ พี อาร์ Agency ไปเลือกว่าน่าจะมี channel ไหนเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาล ก็คือ พี อาร์ เอเจนซี่เขาซื้อช่องนั้นเขาซื้อเวลานี้เขาซื้อหน้านั้นหน้านี้ก็ให้เขาทำไปสิ แล้วพี่เคยเขียนลงในไทยโพสต์ แบบเดียวที่สุริยะใสพูดพี่บอกวิจารณญาณดีย่อมมีใครบังคับตอนนั้นที่โวยวายกันว่ารัฐบาลบังคับพี่บอกวิจารณญาณคุณดีใครจะบังคับคุณ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเรื่องคุณ thaksin พูดแล้วคุณไม่ขยายความใครจะไปบังคับคุณ
คือเพื่อให้การให้ข้อมูลข่าวสารนี่มันเป็นไปอย่างมีระบบ
อืม
แล้วก็มีพลังเพียงพอใช่ไหม
อ่า อ่า ซึ่งตรงนี้พี่มองว่าแม้แต่วันนั้นเนี่ยที่มีการพูดว่าเออใช้วิจารณญาณให้ดีถ้าไม่ใช้ผมจะใช้แทนเนี่ยพี่คิดว่าทหารเขาเขาเรียกว่า หมดสิ้นปัญญาจะพูดกับสื่อแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะทำงานเพื่อชาติกันสักทีวะ เขาหมดปัญญาจะพูดแล้วเขาเลยต้องพูดมาอย่างนั้น
ผมผมผมพอเข้าใจผมพอเข้าใจฮะ
แต่เจตนาเขาเนี่ยพี่เชื่อว่าเขาไม่เข้ามาหรอกเพราะเขาติดลมอยู่
ครับ เพราะว่าเพราะว่ามาอีกวันท่านประธานกมชนายกถึงต้องมาแก้เกมไง
อืม
อย่างท่านอาจารย์ว่าแหละคือทหารคงจนปัญญาแล้วนะฮะพลเอกสภาพพลวินัยคงไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
คือไม่รู้จะบังคับยังไงแล้วอ่ะ เออ
ช่วยใช้วิจารณญาณให้ผมหน่อยแต่ผมบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ที่สื่อถูกอิมมีพิมันโดยระบอบหนึ่งเนี่ยมันยังภักดีอยู่นี่นะฮะ มันรอวิจารณญาณอย่างเดียวไม่พอ
แต่ตอนนี้
อ้าวอย่างอย่างสมมตินะผมผมยกตัวอย่างอย่างการให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์เนี่ยนอกจากสื่อจะรายงานว่าคุณ
เออ
thaksin พูดอะไรเขาถามอะไรคุณ thaksin ตอบอะไรแล้วเนี่ยควรจะวิเคราะห์ไปด้วยไหมว่า
โอ้ถ้าพี่เป็นรัฐบาลวันนี้เหรอพี่ตั้งนั่นเลยทีวีพูเลยแล้วก็เรื่องนี้มันมีมีเรื่องอะไรในบ้างมีประเด็นเศรษฐกิจไหมมีประเด็นสังคมไหมมีประเด็นพี่เชิญซอสนะคือคนที่เป็นแหล่งไอ้
thaksin บิดเบือนยังไง
ซอสอย่างที่อาจารย์ว่า
คนที่พูดเก่งๆเนี่ย
เชี่ยวชาญแต่ละเรื่องใช่ไหม
ที่เชี่ยวชาญแต่เรื่องมันนั่งเลยแล้วก็เปิดทีละประโยคเลย
อืม
ประโยคนี้ไม่ถูกต้องประโยคนี้หมิ่นในหลวงพี่จะซัดเลย
ตัวอย่างนี้บิดเบือน
ประโยคนี้บิดเบือนประโยคนี้ให้ร้ายประเทศไทยประโยคนี้ถึงแม้จะเป็นความจริงแต่ถ้าคนรักชาติเขาจะไม่ทำเพราะเป็นการสาวไส้ให้กากินแล้วทำลายความเชื่อมั่นทำให้เศรษฐกิจไทยอ่อนแอพูดได้ เราไม่ได้บอกเขาโกหกทุกเรื่อง คนเราเนี่ยนะพระท่านเทศบอกว่าเรื่องไม่จริงอย่าพูดเรื่องจริงพูดไปแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็อย่าพูด เรื่องจริงได้ประโยชน์แต่ถ้าผิดเวลาก็อย่าพูดคุณ thaksin ไม่มีสักข้อ
อืมอืมอ่ะคุณใส่
volume ของอาจารย์ธีรพัฒน์ผมว่าต้องต้องฟังก์ชันต้องอย่างท่านอาจารย์เสรีว่านะครับไม่งั้นไม่งั้นจะไม่มีประโยชน์นะครับผมคิดว่า วันนี้หนึ่งเราต้องรับมือกับสงครามสื่อที่คุณ thaksin เปิดมาสองก็คือเรื่อง ผลประโยชน์ของมหาอำนาจที่เกิดความไม่แน่นอนในทิศทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะฮะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องทำให้ชัดเจนใช่ไหมอาจารย์ว่า
ใช่
ว่าเป้าหมายทางเศรษฐกิจคืออะไรเราไม่ได้ไปไปชะลอการพัฒนาอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องการทบทวนอะไรบางอย่าง นะฮะเพราะว่าคุณ thaksin ทำเนี่ยก็คบค้ากับทุนต่างประเทศกับทุนข้ามชาติจนจนไปตั้ง
จนเราเสียหายอ่ะ
ตั้งกองทุนไว้เตรียมซื้อไอ้หุ้นกฟผเรียบร้อยเนี่ยกฟปรากฏว่าศาลปกครองไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยนะวินิจฉัยอีกทางอย่างนั้นก็ ผมว่าเขาเริ่มรู้สึกตั้งแต่นู่นแล้วนะเพราะถ้าดูซุ้มเสียงของสื่อต่างประเทศตอนพันธมิตรเคลื่อนถ้าอาจารย์ดูดีๆนะไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีใครยืนอยู่ฝ่ายเราอย่าง
อ๋อแน่นอนเขาอยู่ฝ่ายคุณ
เลยนะ
thaksin เพราะว่ามัน
นะดูดีๆนะฮะ
มันมีทั้งสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือผลประโยชน์ที่สุริยะใสพูด
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยเขาต้องแสดงความเป็นนักประชาธิปไตยเชิงสัญลักษณ์
อือฮึ
นั่นก็คือว่าต้องมีเลือกตั้งและมีรัฐธรรมนูญจึงจะเรียกว่าประชาธิปไตย เขาไม่ได้มองดูว่าการปกครองนั้นมีประชาธิปไตยหรือเปล่าการแทรกแซงสื่อการครอบงำสื่อเขาไม่สนเขาสนว่าเนี่ยมาจากการเลือกตั้งและมาตามรัฐธรรมนูญแต่ว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้มีการเลือกตั้งและฉีกรัฐธรรมนูญด้วยเพราะฉะนั้นในเชิงสัญลักษณ์รัฐบาลนี้รับไม่ได้แต่รัฐบาลที่แล้วได้แต่เราเนี่ยมีหน้าที่อธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่ามาจากการเลือกตั้งแต่บริหารประเทศอย่างนี้ๆเนี่ยมันเสียหายตรงไหนอย่างไร
เอาซอสเอาเนื้อหาไปสู้อย่างที่อาจารย์ว่าเอาเนื้อหาไปสู้
แล้วคนที่รู้ทันคุณ thaksin แล้วมีเนื้อหาที่จะอธิบายให้ชาวบ้านฟัง
เยอะแยะไปหมดนะฮะ
แล้วฟังแบบภาษาชาวบ้านด้วยเนี่ยมีเต็มไปหมด
คิดว่าต่างประเทศหรือสื่อต่างประเทศเนี่ยถึงถึงขั้นกับหวังลึกๆเลยไหมว่า หลังเลือกตั้งคุณ thaksin จะกลับมา
แน่นอน
ผมว่าเขาหวังนะ
เขาหวัง
เพราะผมถ้าดูคิวคุณ thaksin เห็นว่ายังเอียดเลยใช่ไหมอาจารย์ผมว่าเขาหวังนะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีวิธีการแก้ที่ง่ายมากๆก่อนจะเกิดวอ